แตงโมภาษาอังกฤษว่า water melon เออ watermelon ล่ะ ใช่ไหม
ให้มันเบาเลยวะ
ใช่ไหม
ทำไมเสียงมันเบาเลย
เอออะเติมพลัง อร่อยไหม อร่อยยกนิ้ว
กดไลค์ยังไง
กดไลค์ เอ้ย นั่นมันคาราบาวลูก กดไลค์ยังไง โอ้ เยี่ยมมาก กดไลค์ อร่อยมาก ดูดหมดเลยไหมแก้วเดียว หมดเลยเหรอ ไม่เหลือให้ใครเลยเหรอ หืม เหลือให้ใครไหม เหลือให้มิ เหลือให้ป้า เหลือกินคนเดียว <laughs> อ่ะดูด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  งำ
มันจีบุบู
อะไรนะ
เจจีบูบู
สีอ๋อจีจุมปู
Pink sheep ใช่ไหม Baa baa pink sheep have you any
ลองให้นานาฟังหน่อย
Baa baa black have you any Yes sir yes sir Three bags
แม่
One for the
แม่
master one for the
แม่
dame one for the little boy who live down the
แม่
lane. Baa baa
แม่
have you any gold? Yes sir.
แดดบี
โอเค
ว้าว เก่งมาก กดไลค์ เยี่ยม
Morning และสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero และนี่คือรายการติวเข้มก่อนเทรดประจำเช้าวันศุกร์ที่ สิบสี่ มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขณะที่อัดคลิปตอนนี้ก็คือเย็นวันที่ สิบสาม นาฬิกามันเปลี่ยนนะเนี่ยต้องมาดูอันเล็กๆเนี่ยนะครับ เวลา สองทุ่มสามสิบสี่ นาทีครับ เดี๋ยวไปเริ่มต้นคลิปกันเลยเนาะจากการอัปเดตของวันที่ สิบสาม กันก่อนนะครับ เค เค พี อย่างนี้ยังมองเหมือนเดิมนะฮะ เล่นได้แนวต้าน ห้าสิบแปดจุดสองห้า นะฮะ Stop Loss ยกขึ้นมาที่ ห้าสิบห้าจุดสองห้า คลินิกยังเล่น โอ้ย เฮ้ย มันดึงกลับนะเนี่ย เฮ้ย สวยนะ Stop Loss สามสิบจุดห้าศูนย์ มองแนวต้านตรงนี้น่าจะทะลุนะครับ สามสิบสอง ก็น่าจะเจอประมาณสัก สามสิบสามจุดห้าศูนย์ นะครับ ต่อด้วย เอ็น เอส แอล ไม่ค่อยสวยแล้ว เพราะว่ามันมันดึงลงนะฮะ แต่อย่างไรก็ตามพอลุ้นได้ครับ stop loss ยี่สิบ อ่า ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า พิงอัน แปดสิบ โอ้ย่อลึก เดี๋ยว V shape ผมคิดว่าน่าจะเกิดแน่นอนนะครับ V shape ค่อยเล่นใหม่ก็ได้นะครับ ซาบีน่ายังลุ้นได้ครับ stop loss สิบเก้าจุดหนึ่ง เอส ซี ซี เฮ้ย สวยนะ stop loss เอาไว้ที่เดิมเนาะ สิบร้อยสี่สิบสี่ นะครับ เอฟ เอ็กซ์ สวยมาก แท่งใหญ่มาก วันนี้ เออนะ ใครตามวันนี้นะ ห้ามทำแท่งแดงนะ ถ้าเป็นแท่งแดงก็ปิดกำไรได้เลยเนาะ เอช เอช อาร์ อุ้ยมัน เอ็กซ์ ดี ด้วยนี่หว่า เอ็กซ์ ดี วันที่ สิบสาม โคตรสวย อ๋อ เอ็กซ์ ดี เจ็ด สตางค์นะ แต่ก็ อ๋อ เจ็ดสตางค์ก็ยังกระชากขึ้นมาได้ สวยนะครับ ไปต่อครับ เอช เอช อาร์ ไม่ได้แย่อะไรครับ stop loss สองจุดศูนย์แปด ซัตโก้ ดึงลงต่ำฮะ เดี๋ยวมารอดูวันนี้ถ้าไม่ได้ต่ำกว่า สองจุดแปดหก เล่นได้นะครับ แล้วก็ ที พี โอ ก็ stop loss ยี่สิบสาม ทวนเนาะ อย่างที่เดิมครับ เดี๋ยวเรามาดูตลาดกัน จริงๆของเมื่อวานเนี่ยมันแทบจะไม่มีอะไรเลยนะฮะ เป็นลักษณะของสัญญาณการซึม โดยนะ ถ้าเกิดหุ้นมันเป็นขาขึ้นนะครับ การที่ไปจ่อต้านเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของโอกาสที่มันจะไปต่อ เช่น การจ่อต้าน หนึ่ง จ่อต้าน สอง ไอ้ ไอ้ อันที่สามเนี่ยมันไม่จ่อแล้วนะ อันนี้คือ คือ A shape แต่ถ้าการจ่อลงแบบนี้ในเทรนขาลงที่ชัดเจนแบบนี้นะฮะ มีโอกาสเปิดโดดลงได้เลยนะ ก็ยังมองเหมือนเดิมนะครับ ลงต่อก็เป็นลักษณะของการสะสม มันยังไม่นิวโลเท่าไหร่ ตรงนี้ก็เป็นการสะสมวันนี้ก็ได้แชร์เข้าไปในกลุ่มผมไม่แน่ใจช่วง ช่วงเวลาไหนนะ เออ น่าจะ น่าจะให้สัญญาณไปแค่ครั้งเดียวนะฮะ ว่าเป็นการสะสมเพื่อลงต่อสำหรับใครที่รันเทรน แต่ถ้าเกิดเล่นสั้นนั้น จังหวะมันไม่มีจริงๆ มันแคบแค่นี้เองฮะ เห็นไหม จังหวะมันแคบมาก แคบ แคบแบบ ไม่ ไม่เห็นสัญญาณอะไรเลยนะฮะ ก็เกิด A shape แบบเล็กๆ ใน time frame สามสิบ นาที ก็ลงครับ ก็แค่จะลงวันไหนแค่นั้นแหละ ส่วน เอส ห้าสิบ เนี่ยเหมือนกันนะครับ ก็มองลงเหมือนเดิมนะ คิดว่าแนวรับ แนวรับจะเรียกว่าไงอะ มีโอกาสมุมมองนะ อันนี้คือ คืออ่ะใช้คำว่าเดาก็ได้ มีโอกาสลงไปแตะ เจ็ดร้อย จุดนะสำหรับ เซ็ต ห้าสิบ โอเคนะฮะ แล้วจะเด้งอะไรยังไงก็ ผมคิดว่ามัน มันมีเด้งได้แน่ๆ ไม่ไม่ใช่เป็นการเด้งชุดเล็กนะ อาจจะมีการเด้งชุดใหญ่ เช่น การเด้งขึ้นมาให้เห็นอย่างเงี้ย เนี่ย แบบเนี้ย เช่นชุดนี้เนาะเจ็ดเก้าหกเนี่ย มาถึงแปดสองศูนย์นี่ก็ขึ้นมา สามสิบ จุดอย่างเงี้ย เออ ผมคิดว่ามีโอกาสที่จะเด้งในลักษณะอย่างเงี้ย สามสิบ ห้าสิบ จุดเป็นไปได้นะ แต่ว่ามันต้องไปเจอแนวรับที่แข็งๆซะก่อนนะครับ แน่นอนไม่ใช่การเด้งเพื่อกลับตัว แต่จะเป็นการเด้งเพื่อลงต่อ ก็แต่ยังไงก็ตามตัว ที เอฟ เอ็กซ์ เราสัญญาณลองอ่ะ สัญญาณ L อ่ะ มันยังไม่มี ถ้าเจอถ้ามีเดี๋ยวได้เล่นแน่นอน แต่ตอนนี้ยังมอง short เหมือนเดิมนะครับ ต่อด้วยหุ้นติดสแกนของวันนี้เนาะ ผมขอเตือนก่อนเอาลักษณะหุ้นที่ต้องเตือนมาให้ดูนะครับ อย่างแรกคือ พี ซี อี อย่างเงี้ยมันมันหลุดโซนโซนสะสมแบบนี้จบแล้วครับ พี ซี อี ถ้าเป็นคนทั่วไปผมมองว่ามันคงต้องให้เกิด new low อะไรอย่างเงี้ย อาจจะต่ำกว่า สองจุดเก้า ค่อย stop loss แต่อย่างนี้มันมันก็เห็นชัดแล้วนะฮะ ว่ามันจบชุดสะสมแบบนี้ถอยนะครับ สวัสดอย่างเงี้ยยังยังไม่มีการ อ่าการดึงกลับยังไม่มีสัญญาณซื้ออะไรนะครับ น่าจะหลุด ยี่สิบเจ็ด นะ ผมคิดว่าอาจจะมีการยึกยักดึงหน่อย แต่ก็สุดท้ายน่าจะหลุดอยู่ดี แล้วก็ เอส เอ็น พี เอส ที่เรารันกันมาตอนนี้จบแล้วนะฮะ อาจจะจบไม่ได้เต็มร้อยหรอก เพราะว่าแรงซื้อมันยังดีอยู่ แต่ก็ถอยบ้างก็ดีนะสำหรับตรงนี้ แบ่งขายบ้างบางส่วนนะครับ สุภาลัย อันนี้จบเกมชัดเจนนะฮะ สุภาลัยกับ พี ซี อี นี่หน้าตาเหมือนกัน ถัดมาเป็นหุ้นที่น่าสนใจมีอะไรบ้าง มีอนันต์ อนันต์นี่มีเปิดโดดนะครับ เขียวเปิดโดด ดึงเต็มจ่อต้าน โคตรสวยนะครับ โงเฮงดีนะ มีโอกาสขึ้นไปถึง แปดสิบห้า ตังค์ได้ แล้วก็น่าจะถึงเร็วด้วยนะครับ ตัวนี้มันเป็นสายกระชากเนาะช่วงนี้ stop loss อยู่ที่ หกสิบสอง ตังค์ เอ ยู ดึงกลับมาไม่ได้สวยเท่าอนันต์นะฮะ แต่ว่าก็พอเล่นได้ครับ แนวต้าน เก้าจุดแปด อ่า เก้าจุดเก้า stop loss เก้าจุดศูนย์ห้า นะครับ ออร่า ยังพอลุ้นได้นะครับ stop loss สิบหกจุดหนึ่ง สวยมากนะ ทำไส้บนไส้ล่างแบบนี้ แล้วก็ชุดนี้ขาไอ้ขึ้นย่อยเป็นขาขึ้นด้วย ขึ้นแรงด้วย ก็มีโอกาสขึ้นต่อนะครับ แนวต้านผมว่าน่าจะประมาณ สิบเก้า ได้นะ สิบแปดจุดเจ็ด นะตอนนี้ พี เอส แอล ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แล้วก็ยังเล่นไม่ได้ วันนี้ต้องเหนือ หกจุดห้า เท่านั้นถึงจะเล่น ถ้าต่ำกว่านี้ หรือว่าเหนือ หกจุดห้า จะเป็นแท่งแดงก็ไม่เล่นนะฮะ ต้องเป็นแท่งเขียวเหนือ หก จุดห้าศูนย์ เท่านั้นถึงจะเล่น แล้วก็ตัวสุดท้ายคือธานีนะครับ อันนี้เล่นได้เลยนะครับ stop loss อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าแปด ถ้ารับเงื่อนไขได้เล่นได้นะครับ ถ้ารับเงื่อนไขไม่ได้ก็อย่าเล่นนะตรงนี้แรงกำลังมาน่าจะไปต่อได้ แล้วก็ หน้าเทรดเราจบลงแล้วนะครับ ใครจะไปเฝ้าหน้าเทรดตัวเองไปเฝ้าได้เลย ส่วนใครที่มีคำถามก็เดี๋ยวมาเจอกันในช่วงท้ายคลิปนะครับ แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์สำหรับตัวสมาชิกนะตรงนี้นะฮะ เรามีสามแพ็กเกจนะ สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบ ได้เหมือนกัน จะเป็นข้อมูลหุ้นเชิงลึกรายตัว ใครที่สนใจอยากสอบถามหุ้นตัวไหนที่เป็นสมาชิกถามมาได้เลยนะครับ ผมทำคลิป ยาวๆตอบให้นะครับ เป็นรายตัวเลย แล้วก็สำหรับสมาชิกระดับ เจ็ดร้อยห้าสิบ นี้เรามีคอร์ส Elliott คอร์ส ที เอฟ เอ มีอัปเดต ที เอฟ เอ รายสัปดาห์ มีรายการวิกฤตศรัทธาหุ้นไทยโห เยอะแยะอยากให้เข้ามาอัปเดตกันเนาะตรงนี้ก็เพียง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้นนะโคตรคุ้ม ใครเข้ามาแล้วสามารถดูย้อนหลังได้หมดเลยนะฮะ ย้อนหลังนี่ผมว่าน่าจะเกิน ห้าร้อย คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โคตรคุ้มก็ตกคลิปหนึ่งไม่ถึงบาทนะฮะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อครับ มีอะไรบ้าง stop ขา S ตรงไหน ใครที่เล่นมาเนี่ย จริงๆตรงเนี้ย ไม่อยากให้ stop เลยเว้ย <laughs> อืม เนี่ย ไปดูเอานะไม่ไม่อยากให้ stop แต่ว่าตรงเนี้ยถ้าเกิดมันยังไม่ new low นะสำหรับกรอบนี้นะครับ ถ้ายังไม่ new low อ่า stop จะอยู่ประมาณ เจ็ดหกศูนย์ เจ็ดเจ็ดศูนย์ ลองไปเช็คกราฟ ซีรีส์ที่คนเล่นดูนะครับว่า high high ในรอบล่าสุดน่ะมันเกิดอยู่ที่ตรงไหนก็คือตรงนั้น อยากได้ทั้งแบงค์ทั้งเหรียญอ๋อ <laughs> เนิร์ดมันให้ใช่ไหมเนิร์ดให้จริงๆนะ ในคลิปนั้นน่ะเนิร์ดให้ห้าร้อย ห้าร้อยหรือห้าร้อยสิบบาท ไม่ไม่ไม่แน่ใจน่าจะห้าร้อยนะเหรียญสิบน่าจะเอาคืนนะ รบกวนถามดังนี้ค่ะ หุ้นต่างประเทศที่ซื้อขายในตลาดไทย เราเทรดกับตลาดหลักทรัพย์ หรือกับใครคะ เอียงวะหุ้นต่างประเทศที่ซื้อขาย อ๋อ อ๋อแล้วเอ่อ ไม่มีหุ้นต่างประเทศที่ซื้อขายในไทยนะครับ แต่มันจะเป็นตัวอ้างอิง เนาะก็อยากให้เข้าใจดังนี้นะครับ เช่น อะไรอะที่ผมเอามาให้ดูเนี่ย สมมุติว่า ผิงอัน ประมาณนี้ใช่ไหมผิงอันแปดสิบอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ก็ เราไม่ได้เทรดกับตลาดหลักทรัพย์นะตลาดหลักทรัพย์มีหน้าที่เป็น เป็น ที่รับฝากนะครับ ส่วนเราเทรดเนี่ยเราเทรดกับ Market Maker นะก็คือตัวโบรกเกอร์นั่นแหละนะ ที่เป็นคนออก สินค้านั้นๆออกมานะครับ อ่าแล้วก็มันไม่ใช่มันไม่ใช่การเทรดหุ้นต่างประเทศนะฮะมันมันคือการเทรดสินค้าอ้างอิง เอางี้แล้วกันนะแล้วมันก็อ้างอิงมาเป็นเงินบาทนะ การลดทุนจดทะเบียนมีผลอย่างไรกับผู้ถือหุ้นเดิมและแนวโน้มราคามักจะลงต่อมากกว่าขึ้นใช่ไหมคะ อ่าตอบไม่ได้ต้องมีบริบทอย่างอื่นแวดล้อมด้วย เออ แต่ว่าการลดทุนจดทะเบียนโดยปกติแล้วนะถ้าไม่คิดอะไรเลยนะ เป็นสิ่งที่ดี ทางนี้ทางนั้น ต้องเปรียบเทียบเนาะ หนึ่งอ่าสมมุตินะ อ่าหนึ่งหุ้นเน่า หุ้นเน่าแบบไม่ไม่เคยก่อกำไรอ่ะเออเอาอย่างเงี้ยหุ้นแบบไม่ไม่มีกำไรเลยขาดทุนทุกปีอะไรอย่างเงี้ยนะ กับสอง นะสองหุ้นที่กำไรดีตลอด กรณีของการลดทุนจดทะเบียนถ้าถ้าเป็นหุ้นกลุ่มที่หนึ่งนะก็คือหุ้นเน่าๆไม่ได้ก่อกำไรไม่ได้อะไรนะ ไม่มีประโยชน์ฮะลดไปก็ก็เท่านั้นนะ ไม่ได้ก่ออะไรไม่ได้ไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้น นะแต่กลุ่มที่สองเนี่ย ถ้ามันเป็นหุ้นที่ดีนะ หุ้นที่มีกำไรต่อเนื่องมีการจ่ายปันผลด้วยอ่า แล้วก็ควรที่จะจ่ายปันผลมากกว่าสองเท่าของ อ่าดอกเบี้ยเงินฝากประจำ เช่นสมมติว่าเงินฝากประจำอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีดอกไอ้ปันผลตัวเนี้ยมันก็ควรจะอยู่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ บวกบวกโอเคไหมเออ อารมณ์ประมาณนี้นะถ้าเกิดชุดที่สองเนี่ยมันมีการลดทุนจดทะเบียน ผู้ถือหุ้นเดิมก็เฮสิครับเพราะว่าส่วนแบ่งกำไรมันได้มากขึ้น โอกาสได้เงินปันผลมันก็จะดีขึ้นแต่ส่วนแนวโน้มราคาเนี่ยมันต้องไปเช็คกันอีกทีหนึ่งนะว่ามันจะเป็นยังไงมันมันไม่ได้เกี่ยวข้องกันโดยสมบูรณ์นะฮะ มันไม่ได้บอกว่าเฮ้ยลดทุนจดทะเบียนแนวโน้มราคามันจะสูงขึ้นไม่เกี่ยว แล้วก็ยิ่งในปัจจุบันเนี่ยในขณะนี้ ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ยในขณะนี้ที่กำลังพูดคลิปอยู่เนี่ย แนวโน้มราคาไม่ว่าใครจะมาสะกิดอะไรหุ้นไม่ว่าจะมีการประกาศอะไรขึ้นมา มันก็ยังคงเป็นขาลงอยู่ดีโอเคปะ ใครจะทำยังไงจะลดทุนจะปันผลจะกำไร all time high มันไม่ได้สนใจอะไรเลยตอนนี้คือราคาก็จะลง <laughs> คือตลาดมันลงอ่ะเอาเอาง่ายๆนะมันไม่ได้มีผลอะไรต่อกันเนาะ สองคำถามนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันเลยนะคนละคนละฝั่งคนละฟาก เงินที่เห็นทำใจยาก คืออะไร บาบาแปดศูนย์จะขึ้นไปถึงแนวต้านเท่าไหร่ครับประมาณการได้ไหมครับใช้ stop loss ห้าจุดเจ็ดห้า จะขึ้นไปถึงแนวต้านเท่าไหร่ มันมัน all time high ปะ ฮะ บาบาแปดศูนย์ ตรงเนี้ย เออ ตรงนี้มันคือ all time high นะฮะ เพราะฉะนั้นมันมันไม่ต้องคาดการณ์ว่ามันมันไม่มีมันไม่มีแนวต้าน แล้วก็ในในส่วนเนี้ยถ้าเกิดมันเกิด A shape นะ ผมคิดว่า หกจุดสามห้า เนี่ย break แล้วมันก็จะเป็น all time high ไปเรื่อยๆ หุ้น all time high อ่ะ พี่นึกภาพออกว่า มันไม่มีแนวต้าน มันไม่เคยมาถึงตรงนี้มาก่อน เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีแนวต้านที่อยู่บนหัวมันนะฮะ รบกวนสอบถาม K-Bank ขึ้นมาหน้า short มากเลยอ่ะฮะ ใช่ครับ แต่ K-Bank เอ็ม ยี่สิบห้า นี่มัน discount เยอะ จากการรอ เอ็กซ์ ดี ใช่ไหมครับ คิดว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับ เอ็กซ์ ดี นะฮะ เพราะว่า เอ็กซ์ ดี K-Bank เนี่ย มันน่าจะหลังสงกรานต์ อีกประมาณเดือนหนึ่ง ผมไม่แน่ใจว่าที่ discount เนี่ยมันมันยังไงนะ หรือว่ามอง ลองลองโทรไปถามโบกดิ <laughs> เออว่าว่ามันยังไง หรือมันหรือมันอาจจะไม่ได้ discount แต่เรามอง discount นึกออกไหม เพราะว่า เอ็กซ์ ดี เนี่ยไม่เกี่ยวแน่นอนครับ เอ็กซ์ ดี สิบเจ็ด เมษา วันเนี้ย <laughs> วันนี้ของผมนี่คือ สิบสาม มีนานะ อีกเดือนกว่าๆเลยนะ น่าจะไม่เกี่ยวกันนะ งั้นเราควรจะ short K-Bank เอช ยี่สิบห้า หรือ K-Bank เอ็ม ยี่สิบห้า ดีครับ โดยส่วนตัว อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อผมผมผม ผมเข้าใจแล้ว พี่เขาถาม กรณีสองซีรีส์ราคามันต่างกันใช่ไหมสองซีรีส์ราคามันจะต่างกันอยู่แล้วนะครับ มันจะไม่เท่ากันนะฮะ มันจะเหลื่อมๆกันนะฮะ อาจจะห้าจุดอะไรอย่างงี้นะ เออลองลองไปดูนะ มัน <laughs> แสดงว่าไม่ใช่ discount อ่าถ้าถ้าแนะนำการเทรดเนี่ย เราจะเทรดซีรีส์ไกลสะดวกกว่า เพราะว่าซีรีส์ H เนี่ยมันจะหมดแล้วนะฮะ มันจะหมดสิ้นเดือนสิ้นเดือนมีนาเนี่ย สภาพคล่องมันก็จะลดลงเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าแนะนำเนี่ยไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับ discount ไม่ discount ไปที่ซีรีส์ M เลยนะครับ แล้วก็ปลอ True น่า short ไหม ขอเช็ค True ตรงนี้ รอเด้งก่อนดีกว่าครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเด้งขึ้นมาหายใจอีกรอบนึงแล้วก็ร่วงลงไปเนาะ เหมือนกับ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  อารมณ์ประมาณ ร่วงลงแล้วก็เด้งขึ้น แล้วก็ซัดลงมาอย่างเงี้ยเออมันก็ต้องมีการเด้งขึ้นก่อนแล้วก่อนที่มันจะซัดลง นะฮะเพราะฉะนั้นรอจังหวะสองนะครับรอให้เกิด A shape ครับรอให้เกิดการเด้งแล้วก็เกิด A shape ขึ้นก็เราจะทำการ short ประมาณโซนอย่างนี้นะฮะ สวัสดีครับช่วงนี้เข้าโดนตลอดเลยมีหุ้น ขอคำแนะนำมีหุ้นขอคำแนะนำหน่อยครับ เข้าไปหลายวันแล้วไม่ขายเลยแดงครับ อ่ะฮะ พี ที จี ซี บี อี แปด ซี พี โอ เจ เอ็ม ที แล้ว แกคัดไปแล้วใช่ไหม แกบอกทุนเท่านี้หลุดสิบ อ่าอ่ะเรามาดูทีละตัวเนาะ พี ที จี ซี นี่ไม่น่าจะเล่นนะเพราะว่า ถ้าเล่นก็คือเล่นสั้นๆนะนะ แล้วทุนแกอยู่ที่สิบอืม สิบเจ็ดจุดเก้าคือตรงนี้เนาะ ผมว่าถอยเลยดีกว่าครับเพราะว่าอันนี้มันซึมสองวัน วันนี้คือซึมชัดเจนนะก็ถอยได้ก็ถอยนะ แล้วที่มันกลับตัวเนี่ยมันแค่ชุดขึ้นย่อยแค่นั้นเองเล่นสั้น ส่วน บี อี แปด บี อี แปด นี่จบแล้วนะครับไม่ไม่ต้องรอ stop ครับ อันนี้มันดึงลงแล้วเป็น A shape เรียบร้อยนะครับ ทุนสิบสองเออทุนก็ไม่ได้แรงอะไรแต่ก็ถอยครับ ส่วน ซี พี โอ นี้น่าจะชัดเจนนะฮะ เอออย่างเงี้ยชัดเจนนะฮะ ไม่ต้องรอหลุด stop loss ครับถอยได้เลย เจ เอ็ม ที เป็นไง อ๋อ มันยังคงรออยู่ผมว่าน่าจะดึงได้อีกสักเฮือกหนึ่งนะ สิบสามจุดแปด ทุน สิบสามจุดแปด อยู่ตรงกลางๆหลุด สิบสามจุดสาม ใช่ไหม เขามองยังไง แล้วเออหลุด สิบสามจุดสี่ อืม ผมว่ารอได้ตัวเดียว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับจริงๆเนี่ยถ้าเกิดฟังรายการเรามาตลอดเนาะ ผมจะพูดตลอดว่าเฮ้ยมันมีหุ้นติดสแกนนะเว้ยแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็เลือกรออยู่ข้างสนามน่าจะดีกว่า ตอนนี้ แนะนำอยู่สามอย่าง หนึ่งถือเงินสด สองเทรด ทีเฟก แล้วก็เป็น เอส ห้าสิบ ด้วยแล้วก็มอง short ด้วย เออตอนนี้เป็นซีรีส์ M เลยนะซีรีส์ M ยี่สิบห้านี่มอง short นะฮะแล้วก็สามก็คือการเทรดทอง อืมใครจะเทรดเองก็ก็เทรดครับไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเกิดแบบเฮ้ย อยากจะเทรดในกลุ่มกับพวกเราเราก็มีกลุ่มให้กลุ่มเทรดทองก็คือตามนี้ กลุ่มเทรด ทีเฟกก็ก็ตามนี้เลยนะครับหรือ อ่าไม่เข้าใจกติกาไงก็ทักมาถามได้ที่ ไลน์ โอ เอ ของช่อง Money Hero นะครับ ส่วนเทรดหุ้นเนี่ยเอาจริงๆส่วนใหญ่มันซึมฮะก็เลย แนะนำว่าถือเงินสดน่าจะดีกว่า ตอนนี้ฝรั่งขายอย่างเดียวถ้าต้องการให้มันหยุดขายให้ลดค่าเงินจากสามสิบห้าบาทเป็นสามร้อยห้าสิบ อันนี้เลอะเทอะเนาะอืม อ่าฝรั่งขายใช่มันขายมานานละ แล้วมันก็ยังคงขายอยู่แล้วก็ขายต่อ ก็นู่นแหละครับจนกว่ามันจะกลับเข้ามา ผมคิดว่า ถ้าเขาจะกลับเข้ามาซื้อเป็นก้อนใหญ่ๆแบบกองทุนหรืออะไรที่เขาจะเข้ามาซื้อเนี่ย ของมันคงต้องแบบ ถูกจน จนหมดศรัทธาแล้วอะผมมองอย่างนั้นนะ เพราะว่าตอนเนี้ยตอนที่ตัว ดัชนีมันลงไปที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ใช่ไหมผมเห็นคอนเทนต์ เกี่ยวกับหุ้นแล้วก็กูรูหลายๆคนน่ะก็ออกมาแบบว่าเฮ้ยนี่แหละจุดซื้อจุดถัวจุดอะไรเนี่ยคือ แรง แรงกระเพื่อม และทำให้คนเข้ามาซื้ออ่ะ มัน มันยังมีแรงขายออกมาชัดเจนอยู่นะฮะมันก็เลยเกิดแดงวันเขียววันเนี่ยเนี่ย แดงวันเขียววันสลับไปเรื่อยๆสุดท้ายมันก็ลงต่อ เออ แสดงว่าแรงขายอ่ะมันยังไม่หมดนะครับ ผมว่า ต้องทำให้คนคนซื้อคนสุดท้ายหมดไปก่อน <laughs> ไม่ใช่คนขายคนสุดท้ายนะคนซื้อคนสุดท้ายอ่ะหมดไปก่อนแล้วก็แรงขายมันก็จะเฮือกแล้วมันก็จะร่วงลงไปแบบร่วงแบบร่วงหนักๆเลยอ่ะ เอออันนั้นนะมันถึงจะสุด นะไม่งั้นมันก็ ยักแย่ยักยันกันอยู่อย่างนี้แหละเนาะ ก็ก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืม add friend กันไว้นะครับที่ ไลน์ นะใครอยากปรึกษาผมส่วนตัวก็ ทักเข้ามาได้นะครับ อ่าไม่อยากพิมพ์มาในเนี้ย แต่เดี๋ยวถ้าเกิดมันมันมีประเด็นเดี๋ยวผมเอาเอาคำถามของคนคนนั้นน่ะมาเล่าในรายการเองนะโอเคสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย